เชื่อว่าแฟนคลับหลายๆคนนะครับก็รอกันมาอย่างยาวนานสำหรับซิงเกิลใหม่ของ CGM48 และในงาน BNK48 and CGM48 Kiss Me Fun Fair นะครับวันที่ สามสิบ มีนาคม ช่วงท้ายของงานก็มีการประกาศเกี่ยวกับซิงเกิลที่ เจ็ด นะครับ โดยการประกาศในครั้งนี้นะครับ member รับรู้พร้อมกันหมดนะครับไม่ได้เหมือนตอนอัลบั้มสอง Hisashiburi no Lip Gloss นะฮะที่ตอนนั้นมีการประกาศภายในเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ member ก็รู้ล่วงหน้ากันอยู่แล้ว แต่ว่าในซิงเกิลเจ็ดเนี่ย member ทุกๆคนมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่า senbatsu จะมีใครบ้างแล้วก็ใครจะได้เป็นเซนเตอร์นะฮะสำหรับเพลงที่นำมาใช้เป็นซิงเกิลที่ เจ็ด นะครับก็ขึ้นอยู่ใน วี ที อาร์ นั่นแหละนะครับเพลง Love Trip นั่นเองนะฮะซึ่งเพลง Love Trip นะฮะก็ถือว่าเป็นเพลงดังเหมือนกันจาก เอ เค บี โฟร์ตี้เอท นะฮะอยู่ในซิงเกิลที่ สี่สิบห้า ครับแล้วก็ปล่อยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วสำหรับเซนเตอร์ original ของเพลง Love Trip นะฮะก็คือซาชิฮาระริโนะนั่นเองหรือว่าซัชชีนั่นแหละครับไอดอลมหาชนที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะ senbatsu original ก็จะมีทั้งหมด สิบหก คนด้วยกันถึงแม้ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท นะฮะแต่ว่า senbatsu ในเพลงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีแต่ตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับเป็นตัวท็อปจากฝั่งญี่ปุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นวง เอส เค อี บ้างแหละมี เอ็น จี ที เอช เค ที แล้วก็ เอ็น เอ็ม บี ด้วยนะครับสำหรับ MV เพลง Love Trip นะฮะเวอร์ชัน CGM48 ก็รอได้เลยในเดือนพฤษภาคมนี้นะฮะก็จะได้รับชม MV กันพอประกาศออกมาว่าเป็นเพลงนี้นะฮะก็เป็นที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับที่ออมไม่สามารถที่จะติดเซมเพลงนี้ได้แล้วนะฮะเนื่องจากหมดสัญญาไปแล้วนะครับคือตอนแรกเนี่ยออมก็เข้าใจว่าตัวเองจะอยู่ทันซิงเกิลที่ เจ็ด หรือเปล่านะฮะก็อาจจะได้เดินสายโปรโมทสักนิดหน่อยนะฮะแต่สุดท้ายก็ไม่ทันนะครับต้องรอซิงเกิล GE โปรโมทเสร็จไงมีทั้งเพลงหลักและเพลงรองนะครับก็ต้องมาดูเพลงรองของ Next Girl กันอีกนะครับกว่าเพลงทั้งสามเพลงจะปล่อยครบนะครับออมก็หมดสัญญาก่อนซะแล้วนะฮะซึ่งเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ออมชอบมากๆนะฮะก็เป็นที่น่าเสียดายนะฮะเพลงที่ชอบก็มักจะออกมานะครับเวลา member แก๊สไปแล้วหรือหมดสัญญาไปแล้วนะครับก็น่าเสียดายจริงๆแต่ว่าพอเพลงนี้ได้ประกาศออกมานะครับดูเหมือนว่าแฟนคลับจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่คือไม่ใช่ว่าเพลงนี้ไม่ดีนะฮะเพลงนี้ดีดีมากๆเลยเป็นเพลงดังนะครับขนาด บี เอ็น เค ยังอยากเอามาทำเลยนะฮะเพลงนี้แต่ว่าแฟนคลับหลายๆคนก็ทายได้อยู่แล้วแหละว่า CGM48 เนี่ยจะเอาเพลงนี้มาคือจะบอกว่าไงดีจะบอกว่ามีคน spoil มาหรือเปล่านะฮะอาจจะเป็นข้อมูลวงในหรือเปล่ามันก็ไม่เชิงเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แฟนคลับก็ทายได้อยู่แล้วและจริงๆเรื่องเพลงเนี่ย member ในวงก็มักจะเอามาคุยกันอยู่แล้วนะฮะประมาณว่าเรามีเพลงที่อยากจะเอามาทำนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่ง บี เอ็น เค และ ซี จี เอ็ม ก็คือว่าถ้าวงไหนอยากได้เพลงไหนคุณก็ต้องตกลงกันดีๆนะฮะตกลงกันเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นกัปตันหรือเชียนินก็ดีก็ต้องตกลงกันเองว่าเฮ้ยเพลงเนี่ยเราจองนะเพราะว่าถ้าเพลงถูกใช้ไปแล้วในวงใดวงหนึ่งอีกวงหนึ่งก็จะเอาไปใช้ไม่ได้อันนี้หมายถึงเพลงหลักนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเรามองในกรณีเพลงรองเนี่ยมันก็มีเคสอย่างเพลง Only Today ใช่ไหมที่มันจะมีทั้งเวอร์ชันที่เป็น บี เอ็น เค ในซิงสิบแล้วก็เป็นเวอร์ชันของฝั่ง CGM48 ที่เขาทำเป็น Original Version แต่พูดถึงเพลงหลักเนี่ยถ้าวงหนึ่งใช้ไปแล้วอีกวงหนึ่งจะเอามาใช้ซ้ำไม่ได้ดังนั้นเรื่องที่ว่า ประกาศเพลงมาแล้วแฟนคลับไม่ตื่นเต้นเนี่ยอันนี้ต้องไปแก้กันที่ภายในนะครับเรื่องนี้แฟนคลับไม่ผิดนะฮะอาจจะต้องเลี่ยงประเด็นการพูดคุยที่แบบว่าเฮ้ยซิงเกิลหน้าเนี่ยเราอยากได้เพลงไหนมาทำดีนะฮะเรื่องเกี่ยวกับเพลงในอนาคตเนี่ย member อาจจะต้องเลี่ยงนะครับไม่คุยเรื่องนี้นะครับจะได้ไม่ต้องเอามาคุยกันในหมู่แฟนคลับนะว่าซิงเกิลหน้าๆเนี่ยจะเอาเพลงอะไรมาใช้นะครับสำหรับ senbatsu ที่ประกาศมานะครับอันนี้ก็ดูง่ายๆเลยนะครับดูง่ายๆเลยดูจาก วี ที อาร์ ก็ชัดมากเพราะว่าเป็นรายชื่อจาก senbatsu แล้วก็ under girl นะฮะในงาน GE เลยคุณลองเรียงลำดับลงไปตั้งแต่น้องพิมพ์นะฮะไล่ลงไปเรื่อยๆนะฮะดูเฉพาะ CGM48 รายชื่อ senbatsu เนี่ยก็จะเรียงตามนั้นเลยแต่ว่า senbatsu เพลงนี้เนี่ยจะมีแค่ สิบสอง คนนะครับไม่ใช่ สิบหก คนอ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะเพราะว่า original เรามี สิบหก คนใช่ไหมของ เอ เค บี ก็มี สิบหก คนนะครับแต่ว่า CGM48 ใช้ senbatsu เพียง สิบสอง คนซึ่งอันนี้คนก็งงว่าจะลดจำนวนไปทำไมขนาดว่ามีเซมสิบหก คนเนี่ย member ที่เราโอชิบางทีก็ไม่ติดเซมด้วยซ้ำนะฮะบางทีก็ยังลุ้นยากนะว่าจะติดหรือเปล่าขนาดว่ามี สิบหก คน และก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับกับเซนเตอร์คนใหม่นะฮะเซนเตอร์ CGM48 นะฮะสำหรับซิงเกิลที่ เจ็ด นะครับก็ยินดีด้วยกับน้องนานานะครับรุ่น สอง นะครับได้เป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลที่ เจ็ด ซึ่ง เจ็ด ในภาษาญี่ปุ่นก็อ่านว่านานะนานะนานา มันก็ดูจะพ้องเสียงกันพอดีเลยเนาะก็เป็นความบังเอิญหรืออะไรไม่รู้แหละนะครับต้องบอกเลยว่าไม่มีใครตั้งคำถามหรือว่าสงสัยกับตำแหน่งเซนเตอร์ของน้องนานานะครับว่าเหมาะหรือเปล่านะครับคือคู่ควรมากๆบอกเลยนะฮะพอดูจากกระแสหลายๆอย่างนะครับในช่วงปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับน้องก็ได้รับโอกาสต่างๆมากมายนะฮะแล้วก็มีความโดดเด่นด้วยคือความนิยมมันก็มาขนาดนี้แล้วอะรอเวลาที่มงจะลงเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะฮะคือน้องเนี่ยก็ติดเซมเพลงหลักนะฮะซังเซคาวาอี้นะครับผมติด senbatsu เพลงฮิซาชิบุริโนลิปกลอสด้วยแล้วก็ติดเซมเพลง Gingham Check ด้วยนะฮะเป็นเพลงของ BNK นะฮะแล้วก็ใช้ดวงนะครับแต่น้องก็สามารถเข้ามาติดเซมได้ซึ่งอันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่าประทับใจเพลงนี้มากๆก็เพราะน้องนานานี่แหละนะฮะคือชอบเพลง Gingham Check เพราะน้องนานาเลยเพราะว่ามี Killing Shot ที่เยอะมากนะครับแล้วก็ตกคนได้เยอะมากด้วยในงานนิปปอนฮากุนะครับตอนนั้นก็มีคนชอบน้องเยอะมากนอกจากนั้นนะครับน้องติด senbatsu เพลงคิโบเตกิรีเฟรนด้วยนะครับเป็นเพลงที่นำมาโหวตในงาน GE แต่ว่าก็เป็นเพลงฝั่ง BNK ไงน้องก็มาติดเซมฝั่ง BNK อีกครั้งหนึ่งและในงาน GE ก็ได้ตั้งอันดับ ยี่สิบสามเนี่ยคือจากสถิติอะไรหลายๆอย่างคือดีมากๆสำหรับน้องนานานะครับนี่ก็เลยเป็นโอกาสที่อ่ะดันน้องเป็นเซนเตอร์ไปเลยก็จะได้ complete ไปเลยนะครับตอนนี้ก็คงจะขาดอยู่อย่างเดียวแล้วล่ะที่มันจะเติมเต็มการเป็นไอดอล สี่สิบแปด ของน้องนานาจริงๆก็คือการติด senbatsu ในงานเลือกตั้งนะครับซึ่งบอกเลยว่าครั้งหน้าเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นได้เลยนะฮะมีโอกาสมากๆเพราะว่าคู่แข่งหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะฮะโอกาสก็น่าจะเป็นของน้องนานานะครับสำหรับการติดเซม GE ส่วนในเรื่องของการติดทีม C นะครับเชื่อว่าในการเลื่อนขั้นมาติดทีมครั้งหน้าก็คงจะมีชื่อนานานะครับเป็นนานาทีม C ตอนนี้น้องนานาก็ได้เป็นเซนเตอร์เพลงหลักแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าน้องนานาเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากนะฮะกับการเป็น member รุ่นที่สองฝั่ง CGM48 นะฮะและพูดถึง senbatsu ที่มีเพียง สิบสอง คนนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ฉีกขนบธรรมเนียมที่เรายึดถือปฏิบัติกันมานานนะฮะ เซ็มบัตสึปกติเนี่ยต่ำสุดยังไงก็ไม่ต่ำกว่า สิบหก ถ้าดูที่เป็นเพลงหลัก นี่เป็นครั้งแรกเลยใน สี่สิบแปด ไทยที่เซ็มบัตสึเพลงหลักน้อยกว่า สิบหก คน ซึ่งโอเคแหละ ถ้าคุณไปดูในวงอื่นในเครือ โฟร์ตี้เอท เนี่ยเซ็มบัตสึเพลงหลักที่มีต่ำกว่า สิบหก คนก็เคยมีเหมือนกัน แต่ใน สี่สิบแปด ไทยอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกต้องบอกเลยว่ากล้ามากที่ทำแบบนี้นะฮะแล้วก็มีแฟนคลับบางคนที่เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าจะลดจำนวนเซมไป สิบสอง คนเนี่ยทำไมไม่ลองทำแบบวง เอช เค ที ล่ะที่เขาเคยมีซิงเกิลหนึ่งที่มีเซ็มบัตสึสิบสอง คนแต่ว่าเขาทำเป็น สอง เวอร์ชันเอาง่ายๆก็คือว่าเพลงหลักเพลงนั้นน่ะมีเซ็มบัตสึจริงๆอ่ะรวมกัน ยี่สิบสี่ คน แต่ว่าเขาแบ่งเป็น สอง เวอร์ชันเป็นเซมสิบสอง คนชุดหนึ่งแล้วก็เป็นอีก สิบสอง คนชุดหนึ่งแต่ว่าเป็นเพลงหลักเพลงเดียวกัน อันนี้น่าสนใจมาก ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้รูปแบบนั้นนะครับเป็น สิบสอง คน pure ๆเลย แล้วก็ต้องไปคาดหวังว่าเฮ้ย member หลายๆ คนที่ไม่ติดเซมเพลงหลักอ่ะจะไปติดเซมเพลงรองหรือเปล่านะฮะแฟนคลับก็ต้องภาวนาว่าในเพลงรองเนี่ย member ที่ติดเซมเพลงรองจะไม่ได้ซ้ำกับ member ที่ติดเซมในเพลงหลัก เพราะว่ามันจะไม่เป็นการกระจายโอกาสอะไรเลยนะถ้าเกิดใช้เป็น member ชุดเดิม แฟนคลับบางคนก็บอกว่าด้วยความที่เพลง Love Trip เนี่ยมันเป็นเพลงเกี่ยวกับการเดินทางใช่ไหมเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เป็นไปได้ไหมว่าคอนเซปต์ที่ ซี จี เอ็ม จะมาใช้เนี่ยก็จะเน้นขายความเป็นรถสองแถวนี่เป็นรถแดงใช่ไหมที่เป็น signature ของ ซี จี เอ็ม แล้วก็ที่เป็นเซมสิบสอง คนเพราะว่าเบาะมันนั่งได้ฝั่งละหกไงฮะรถสองแถวมันก็นั่งได้แค่นั้นอะฝั่งละหกถ้าใช้เซมสิบหก คนมันจะนั่งกันไม่พอหรือเปล่า อันนี้แฟนคลับก็ตั้งข้อสังเกตมาว่าอืมอาจจะมีการแทรกเกี่ยวกับรถแดงใน MV ก็ได้ ซึ่งถ้าคุณใช้เหตุผลนี้ในการคัดเซมเหลือ สิบสอง คนเนี่ยมันจะดูตลกมากเลยนะ และเพลง Love Trip นะครับนอกจากเวอร์ชั่นของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท แล้วก็ CGM48 นะครับก็ยังมีวงอื่นอีกนะครับที่นำเพลง Love Trip ไปใช้นะฮะเราเราดูตัวอย่างวงอื่นได้นะครับ อย่าง เจ เค ที โฟร์ตี้เอท นะฮะกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย ก็ใช้เป็นเซ็มบัตสึสิบหก คนนะครับ และเพลงนี้ในฝั่งของ เจ เค ที เนี่ยก็ปล่อยมาในปี สองพันสิบหก เหมือนกัน ที่น่าสนใจนะฮะอีกวงหนึ่งที่ใช้เหมือนกันก็คือทีม เอส เอช ครับเป็นของเซี่ยงไฮ้อันนี้เนี่ยใช้เซ็มบัตสึยี่สิบเอ็ด คนนะครับอ่ายี่สิบเอ็ด คนก็เยอะนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นผลงานที่เป็น digital single นะครับ ไปบรรจุอยู่ใน First อี พี ครับ ผลงานเนี่ยก็ปล่อยมาในปี สองพันสิบแปด นะฮะ ฝั่งทีม เอส เอช นะครับ ก็คิดดูแล้วกันว่าวงอื่นเขาก็ใช้เซมอะไรปกตินะฮะ ไม่ สิบหก ก็ ยี่สิบเอ็ด ไปเลย แต่ของเราลดเหลือ สิบสอง คนนะครับ ที่บอกว่าเซ็มบัตสึเนี่ยเรียงตาม GE ก็ดูได้ตามนี้เลยครับผม เห็นไหมจากอันดับ GE นะฮะ ไล่มาน้องพิมพ์ คันนิ้งสิตาพันมามิงแชมพูไข่หวานนีนี่ ลูกเกด ฟอร์จูน นานาครับ อ้อมเนี่ยติดเซมไม่ได้เพราะว่าแก๊สไปแล้วนะฮะ แล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นจริงๆ แต่ถ้าใช้คำว่าเรียงเซ็มบัตสึตาม GE นะครับ ถามว่าทำไมถึงข้ามน้องแองเจิลไป แล้วก็ไปเลือกน้องจริงๆ มาติดเซมแทน การคัดเซ็มบัตสึเนี่ยไม่ได้อ้างอิงจาก GE แล้วทำไมใน วี ที อาร์ ถึงจงใจ เรียงตามอันดับ GE เลยนะฮะคุณลองไปย้อนดูได้ วี ที อาร์ ประกาศเซมนะครับดีซิงเกิลเจ็ดเขาเรียงตามอันดับ GE เป๊ะเลยแต่ว่าข้ามน้องแองเจิลไปนะครับการประกาศเซมในครั้งนี้เนี่ยก็เลยทำให้แฟนคลับส่วนใหญ่ไม่พอใจนะครับและยิ่งประกาศกลางงาน Fun Fair ด้วยคนก็ฮือฮากันใหญ่เลยและถ้าใครได้ดูไลฟ์ในช่วงท้ายนะฮะที่มีการประกาศใช่ไหมช่วงท้ายเนี่ยหลังจากประกาศเสร็จก็จะต้องมีการถ่ายรูปรวมช่วงที่มีการถ่ายรูปรวมนี่แหละคือ member ก็ reaction แบบว่าของจริงไงเพราะว่านี่เป็นการประกาศสดๆ member รู้พร้อมกันหมดแน่นอนว่า member เนี่ยก็จะมีความรู้สึกต่างกันคนที่ดีใจมากๆตื้นตันอย่างน้องนานาอย่างเงี้ยดีใจที่ตัวเองได้เป็น center ก็จะร้องไห้โฮออกมาแต่ว่าการร้องไห้เนี่ยมันก็จะมีทั้งสองแบบใช่ไหมมีทั้งที่แบบดีใจสุดๆแล้วก็เสียใจสุดๆที่ไม่ติดก็จะสังเกตได้ครับว่ามี member ที่เสียน้ำตาให้กับการประกาศเซมในครั้งนี้นะฮะแต่ที่เราจะเห็นภาพในไลฟ์เนี่ยแล้วรู้สึกสะเทือนใจรู้สึกเสียใจไปกับน้องก็คงจะเป็นน้องแองเจิลนี่แหละภาพที่เราเห็นไปในไลฟ์เนี่ยก็คือว่าเมมเขาถ่ายรูปรวมกันอยู่แต่ว่าน้องอะยังไม่พร้อมถามว่าเป็นความผิดพลาดของทีมงานด้วยหรือเปล่านะฮะมันก็ตอบยากเหมือนกันเพราะว่าสถานการณ์ณขณะนั้นน่ะบรรยากาศก็ค่อนข้างวุ่นวายและคนก็เยอะมากอาจจะไม่ทันสังเกตว่าเฮ้ยน้องแองเจิลยังไม่พร้อมนะคือทุกคนน่ะ keep อารมณ์ตัวเองได้ดีนะฮะไม่ได้แบบร้องไห้โฮออกมาแต่ว่าแองเจิลเนี่ยคือผิดหวังเพราะว่าประกาศเซมแบบเรียงตาม GE มาเลยแต่ว่าข้ามชื่อตัวเองไปก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าเตรียมใจไม่ทันแล้วก็คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แต่เมมก็เข้าใจว่าคงพร้อมแล้วแหละแล้วก็ถ่ายรูปรวมเลยตอนถ่ายช็อตแรกเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วว่าน้องแองเจิลไม่พร้อมพอถ่ายรอบที่สองเนี่ยก็มีการเชิญน้องแองเจิลลงจากเวทีใช่ไหมก็คือว่าให้ไปเตรียมความพร้อมอะไรก่อนแล้วก็ให้คนอื่นเขาถ่ายกันไปก่อนแฟนคลับก็เลยไม่พอใจนะว่าทำไมถึงไม่ดูความพร้อมของเมมก่อนนะก่อนที่จะถ่ายรูปนะมันก็เลยเป็นภาพที่ไม่ดีออกสาธารณะนะฮะและมันแก้ยากด้วยเพราะว่าเป็นไลฟ์นะครับมันจะแก้ยังไงไม่ใช่วิดีโอตัดต่อใช่ไหมมันก็แก้ยากประเด็นหลักๆที่แฟนคลับหลายๆคนไม่พอใจนะสำหรับซิงเกิลนี้เนี่ยก็จะมีสองประเด็นใหญ่ๆที่เราคุยกันไปแล้วนั่นแหละก็คือการลด senbatsu จากสิบหกคนเหลือสิบสองคนนะครับซึ่งก็ยังไม่เข้าใจว่าจะลดไปทำไมนะครับเพราะขนาดเซมสิบหกคนเนี่ยก็ถือว่าลุ้นยากแล้วนะฮะพื้นที่ยังน้อยไปด้วยซ้ำนะสำหรับเซมสิบหกคนแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าข้ามชื่อแองเจิลทำไมนะฮะถ้าคุณเรียงมาตาม GE ขนาดนี้นะครับพอจบงานแฟนคลับหลายๆคนก็ยังหงุดหงิดอยู่อยากจะได้คำตอบนะฮะอยากจะมีใครสักคนมาอธิบายว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะก็ต้องรอชิเฮนินมาไลฟ์ชี้แจงใช่ไหมซึ่งก็รอไม่นานหรอกครับชิเฮนินก็มาไลฟ์จริงๆนะฮะเพราะคงจะรับ feedback มาเยอะเหลือเกินก็ต้องมาไลฟ์นะครับแล้วก็มาในช่วงเกือบจะเที่ยงคืนนะครับของวันที่สามสิบนั่นแหละและรายละเอียดสำหรับไลฟ์ของทางชิเฮนินนะฮะอิซิลินะนะครับเราก็จะหยิบประเด็นที่สำคัญสำคัญละกันแล้วก็มาดูว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะฮะสิ่งที่ชี้แจงมานะครับมันสมเหตุสมผลไหมมันฟังขึ้นไหมนะฮะสำหรับเหตุผลสำหรับการลดจำนวนเซมนะฮะจากสิบหกคนเหลือสิบสองคนเนี่ยคือความแปลกใหม่ที่ เป็นการลองก่อนนะฮะซิงเกิลนี้เนี่ยลองดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องรอผลงานจริงๆออกมาเราค่อยไปแสดงความเห็นตอนนั้นก็ได้ว่า สิบสอง คนนะมัน work หรือไม่ work นะฮะแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยแฟนคลับหลายๆคนก็เหมือนจะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าจะเป็นเพลงนี้นะครับซึ่งผมก็อธิบายไปแล้วว่าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ว่ามีคนมา spoil หรอกอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนคลับทายได้อยู่แล้วนะฮะว่าจะเป็นเพลงนี้ซึ่งถ้าจะแก้ปัญหาในครั้งหน้านะครับก็อาจจะต้องเก็บความลับดีๆหรือว่าตัว member เองเนี่ยอย่าพูดเรื่องเพลงในอนาคตว่าแบบจะเอาเพลงอะไรมาทำนะครับก็ปล่อยให้เป็นเรื่องภายในไปดีกว่านะครับการใช้จำนวน senbatsu สิบสอง คนเนี่ย member ที่เลือกมานะครับก็ถือว่ามีความพร้อมที่สุดในการทำงานคือการลดจำนวนลงเนี่ยเราจะเน้นการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น member ที่มาติดเซมเนี่ยต้องมีความพร้อมจริงๆและดูความแตกต่างได้เลยว่าการเลือกเซมสิบสอง คนเนี่ยแทนที่จะเป็น สิบหก คนนะฮะ airtime ของน้องๆแต่ละคนก็จะมีความโดดเด่นมากขึ้นหมายความว่าอะไรหมายความว่า member ที่ติดเซมในขณะที่จำนวนเซมลดลงนะฮะเหลือเพียง สิบสอง คนความเด่นของ member แต่ละคนก็จะมีมากขึ้น member แต่ละคนก็จะถูกจดจ้องมากขึ้นดังนั้น member ก็จะมีความกดดันแล้วก็จะต้องตั้งใจพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่า member ในเพลงอ่ะ member ใน MV จะถูกมองเห็นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับนั่นแหละก็เป็นเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานครับก็ต้องคัดมาแบบเน้นๆสิบสอง คนนะครับแต่ถ้าปล่อยผลงานออกมาแล้ว feedback ไม่ดีนะฮะกลายเป็นว่าผลงานมันไม่มีคุณภาพอาจจะต้องกลับมาทำเป็น สิบหก คนเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นการทดลองก่อนนะครับสำหรับการใช้เซมสิบสอง คนเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มาจากทางเชนินคนเดียวหรอกนะครับแน่นอนว่าการตัดสินใจแบบเด็ดขาดสุดก็ต้องมาจากเบื้องบนมาจากทางผู้ใหญ่นะมาจากทาง Official นั่นแหละที่กำหนดมาแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่ามาจากการตัดสินใจของลีนะคนเดียวนะครับสำหรับคนที่ไม่ติดเซมอันนี้ก็รู้สึกเสียใจน้องๆก็ต้องพยายามกันต่อไปนะครับเพื่อให้ครั้งหน้าเนี่ยสามารถกลับมาติดเซมอีกครั้งหนึ่งการลดจำนวนเซมก็เพื่อที่ว่าทำให้ตำแหน่ง senbatsu เนี่ยมันมีคุณค่ามันมีความสำคัญไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆไม่ใช่ว่าแบบอ๋อพอเป็นเซมสิบหกคนเฮ้ยฉันติดแน่ๆยังไงฉันก็ติดอยู่แล้วไม่ต้องพยายามการที่ลดจำนวนลงเนี่ยทำให้ member รู้สึกว่าจะต้อง active มากขึ้นจะต้องพยายามมากขึ้นไม่ใช่ว่านอนมาแล้วก็ติดเซมได้เลยนะครับก็เรียกว่าเป็นการเพิ่มความสำคัญในการติด senbatsu นั่นเองแต่ประเด็นเรื่องการเลือก member จากลำดับ GE แล้วก็ข้ามลำดับไปลีนาเขาบอกว่าการติดเซมเนี่ยซิงเกิลนี้ไม่ได้มาจาก GE โดยตรงขนาดนั้นคือมันอาจจะเป็นเพลงที่ต่อเนื่องมาจากงาน GE ก็จริงแต่ว่า senbatsu เนี่ยไม่ได้มีผลมาจากงาน GE นะก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมไม่มีชื่อน้องแองเจิลนะครับก็เพราะว่าไม่ได้เลือกจาก GE ไงเลือกจากความเหมาะสมซึ่งเหตุผลต่างๆเนี่ยว่าเอ้ยทำไมคนนี้ติดทำไมคนนี้ไม่ติดทางลีนาเองเนี่ยก็ได้มีการไปคุยส่วนตัวกับน้องๆแต่ละคนแล้วซึ่งน้องๆแต่ละคนที่ติดและไม่ติดเนี่ยก็เข้าใจแล้วก็รับรู้ว่าเออทำไมเราถึงไม่ติดเซมนะครับก็มีการพูดคุยกันส่วนตัวแล้วนะครับดังนั้นก็ไม่น่าจะมี member คนไหนที่มีปัญหาหรือมีอะไรคาใจกับการที่ตัวเองติดเซมหรือไม่ติดเซมนะครับจากคำอธิบายของทางเชียนินนะฮะเชื่อว่าแฟนคลับหลายๆคนก็ยังคงงงอยู่ดีว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นหลังจากฟังแล้วก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเราสบายใจขึ้นหรือเปล่าแฟนคลับสบายใจขึ้นไหมก็อาจจะยังนะฮะก็คือว่า ยังไม่เคลียร์ในส่วนที่ว่าทำไมถึงข้ามชื่อแองเจิลไปใช่ไหมซึ่งลีนาก็บอกว่าเซมเพลงนี้ไม่ได้คัดจากงาน GE ไงคืองาน GE ไม่เกี่ยวเราเลือกจากความเหมาะสมนะครับดังนั้นเราก็ต้องมาดูว่าเออทำไมไล่มาสักขนาดนี้ใช่ไหมแต่ว่าข้ามน้องแองเจิลไปถ้าเกิดไปดูในคะแนนโหวตนะครับอ่ะสมมติว่าความเหมาะสมเนี่ยเราดูจากยอดเปได้ไหมล่ะถ้าเราดูจากยอดโหวตนะครับผมคะแนนของน้องแองเจิลตอน GE นะฮะ GE สี่ ที่ผ่านมาเนี่ยน้องได้ไป หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนนะครับในขณะที่น้องจริงๆเนี่ยได้ไป แปดพันแปดร้อย นะครับซึ่งก็ถือว่าห่างกันพอสมควรนะดังนั้นถ้าเลือกจากยอดเปเนี่ยเฮ้ยยังไงน้องแองเจิลก็น่าจะได้มีโอกาสติดเซมมากกว่าน้องจริงๆนะครับส่วนน้องเหมยที่มีอันดับใกล้เคียงกันนะฮะใกล้เคียงกับน้องจริงๆเนี่ยน้องเหมยก็ได้ไป แปดพันหกร้อย คือมันกับว่าถ้าเกิด Official เนี่ยมีหมุดหมายในใจว่าเราต้องการ senbatsu เพียง สิบสอง คนเท่านั้นมากกว่านี้ไม่ได้ปัดเป็น สิบสาม ก็ไม่ได้นะต้อง สิบสอง คนเท่านั้นก็อาจจะต้องดูว่าเนี่ยถ้าเราไล่มาตามอันดับ GE ใช่ไหมซึ่งหลายๆคนก็เป็นตัวท็อปอยู่แล้วแหละพอเลือกจาก GE เนี่ยนับไปถึงคนที่ สิบเอ็ด ใช่ไหมมาเจอชื่อน้องนานานะครับแล้วทีนี้พอจะมาดูคนที่ สิบสอง ว่าเราจะเลือกใครดีเนี่ยก็อาจจะมี choice ในใจว่าแบบเราก็เลือกน้องแองเจิลจบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวแปรอื่นมาเสริมอย่างเช่นว่าอยากจะดันคนที่แบบเก่งกว่าหรือเปล่าอยากจะดันคนที่มีความเป็นรุ่นใหม่มากกว่าหรือเปล่าพอมันมีตัวแปรอื่นเข้ามาเกี่ยวนะฮะนอกจากยอดโหวตนะครับนอกจากยอดเปเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกว่าคนที่ สิบสองเนี่ยเราจะเลือกใครดีระหว่างแองเจิล หรือจริงๆหรือเหมยนะครับซึ่งตอนนี้เราเลือกได้คนเดียวใช่ไหมแต่ว่าตัวเลือกที่น่าสนใจเนี่ยอาจจะมีอยู่ สาม คนก็คือเรียงตาม GE นั่นแหละด้วยความที่ Official เนี่ยไม่ได้เลือกเซมจาก GE แบบเป๊ะๆขนาดนั้นคือมันมีตัวแปรอื่นเข้ามาด้วยแน่ๆละก็เลยอาจจะมาจบที่น้องจริงๆเพราะว่าด้วยความสามารถอย่างการเป็นเซนเตอร์เพลง debut ใช่ไหมฮะหรือว่าการติดเซมตั้งแต่ซิงแรกๆที่น้องเข้ามาซิงห้านะครับสองห้าหกห้าเนี่ยน้องจริงๆก็ติดเซมเลยก็แสดงว่าคนนี้เนี่ยเก่งจริงเรื่องยอดเปเนี่ยโอเคละอาจจะมีคะแนนโหวตจากน้องแองเจิลเนี่ยห่างกันประมาณ สี่พัน Official อาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีนัยยะขนาดนั้นน่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Official เนี่ยอาจจะอยากดัน member น้องใหม่มากกว่าคือ member รุ่นสองเนี่ยอ่ะก็จะได้มีลูกเกใช่ไหมลูกเกก็ตัวท็อปแล้วก็เก่งด้วยอีกคนหนึ่งคือน้องนานาซึ่งก็ความนิยมเนี่ยเยอะอยู่แล้วทุกคนรู้ดีอีกคนหนึ่งก็น่าจะดันน้องจริงๆไปด้วยเลยเพราะว่าก็ได้รับโอกาสจากเพลงก่อนหน้านี้มาด้วยนะก็น่าจะดันต่อเนื่องไปเลยกลายเป็นว่า member รุ่นหนึ่งบางคนต้องพลาดโอกาสไปเพราะว่าจำนวน senbatsu เนี่ยมันน้อยลงคือถ้าเกิดว่าคาด senbatsu สิบหกคนปกติเนี่ยเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีน้องแองเจิลแล้วก็น่าจะมีเหมยด้วยนะครับที่ติดเซมเข้ามาแต่ด้วยความที่เซมเนี่ยเหลือ สิบสอง คนก็อาจจะจำเป็นต้องดันคนที่ Official อยากดันนะนะซึ่งมันก็แล้วแต่การตลาดของเขาแหละสำหรับน้องแองเจิลนะครับที่โดนข้ามชื่อไปใช่ไหมแฟนคลับก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นที่พูดถึงมากเลยนะฮะหลังจากที่ประกาศเซมในซิงเกิลที่เจ็ดนะครับพอน้องเนี่ยเริ่มกลับมารู้สึกดีขึ้นและอารมณ์เนี่ยเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วน้องก็ ลงสตอรี่ ไอ จี นะครับบอกแฟนคลับนะครับก็ประมาณว่าขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะฮะตอนงานวันที่สามสิบอะช่วงท้ายที่ว่าน้องร้องไห้อะคือตอนนั้นอะน้องยังไม่สามารถที่จะรับมือกับอารมณ์ของตัวเองได้ตอนนั้นเสียความรู้สึกจริงๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องก็เคารพการตัดสินใจนะฮะที่ทางผู้ใหญ่เขาคัดเลือกมานะครับก็ยอมรับผลไปตามนั้นคืออารมณ์ตอนนั้นน่ะเราก็มีความหวังว่าเราจะติดเซมใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยพอจำนวนเซมเนี่ยมันมีแค่สิบสองไงแล้วเราก็ได้รับโอกาสจากงาน GE มาก็อันดับสูงพอสมควรแต่ก็ดันไม่มีชื่อเรามันก็ผิดหวังไปธรรมดาเนาะแต่ยังไงน้องก็ยินดีกับเพื่อนๆทุกคนที่ติดเซมในซิงเกิลที่เจ็ดนะแล้วก็มองว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่ติดเซ็มบัตสึในครั้งนี้หลังจากนี้ก็หวังว่าทุกคนและเพื่อนๆรวมกระทั่งตัวเองนะฮะก็จะมีความสุขกับช่วงเวลาที่จะอยู่ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆแต่ก็เห็นใจน้องแองเจิลจริงๆนั่นแหละนะครับแล้วก็มีความคิดเห็นอันนึงนะฮะที่น่าสนใจนะครับผมไปเจอมาเขาบอกว่าจากผลงานที่ผ่านๆมาเนี่ยที่แองเจิลได้รับโอกาสมาใช่ไหมเหมือนจะได้โอกาสเยอะแต่ว่ามันไม่สุดเลยสักครั้งแล้วก็มีบอกว่าเพลงโทโมดาจิเนี่ยมีการปรับโทนแต่ว่าน้องก็สู้มากๆยอมเสียเงินเพื่อไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมนะครับแล้วก็สำหรับเพลง Only Today ที่น้องได้เป็นเซนเตอร์ใช่ไหมคู่กับน้องพันธ์นะครับถ้าไปดูใน First Performance ของซิงเกิลสองห้าหกห้านะฮะคือเพลงมันปล่อยมาตอนนั้นใช่ไหมดูแล้วเนี่ยตำแหน่งเซนเตอร์ก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่เพราะว่าซีนที่น้องแองเจิลกับน้องพันธ์เนี่ยเป็นเซนเตอร์เนี่ยคือเห็นนิดเดียวจริงๆแทบทั้งเพลงเนี่ยคือจะมี member คนอื่นมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมายืนตรงกลางถ้าไม่บอกกันก่อนล่วงหน้าเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าเซนเตอร์คือใครนะครับสำหรับเพลง Gingham Check เนี่ยเป่ายิงฉุบมาเพลงก็ไม่ได้เหมาะแต่น้องอะเหมาะกับเพลงก็คือว่าสไตล์เพลงอะมันไม่ได้เข้ากับน้องเลยแต่น้องก็พยายามปรับตัวให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่ตัวเองได้มาก็ทำให้ตัวเองอะเข้ากับเพลงได้จริงๆก็จะมีอีกเรื่องนึงก็คือตอนที่หลุดเซมใช่ไหมเพลง Hisashiburi no Lip Gloss นะฮะอันนั้นมันก็เป็นเรื่องสุดวิสัยจริงๆนะฮะน้องก็มีประเด็นในตอนนั้นนะฮะก็เลยไม่ได้ติดเซมนะครับแต่ว่าในเพลง Love Trip เนี่ยเหตุการณ์ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้น้องผิดหวังอีกแล้วก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะฮะหวังว่าสิ่งหน้าๆหรือโอกาสครั้งต่อไปเนี่ยจะกลับมาสำหรับน้องแองเจิลนะครับก็ขอให้ได้กลับมาติดเซมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะก็คือว่าผมรู้สึกดีใจมากที่อย่างน้อยๆเนี่ยน้องแองเจิลกับจริงๆก็สนิทกันอันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นคือเขาคงไม่ได้มองว่าการที่คนนึงติดเซมแล้วก็อีกคนนึงไม่ติดเซมเนี่ยมันคือการแข่งขันกันเพื่อการแย่งพื้นที่กันหรือเปล่านะฮะยังไงมิตรภาพก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับทั้งแองเจิลและจริงๆเนี่ยก็คงจะมีการคุยกันส่วนตัวแล้วแหละว่าเออเราก็ยอมรับในการตัดสินใจของทาง Official นะฮะแล้วเราก็จะสนับสนุนกันต่อไปนะครับคนที่เขียนกติกาเนี่ยคือ Official อยู่แล้วไงคือเมมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วการคัด senbatsu แบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการกดดันแฟนคลับนั่นแหละว่าถ้าคุณอยากจะให้ member ที่คุณโอชิเนี่ยติด senbatsu นะครับก็ต้องจ่ายเงินให้มากกว่านี้นะครับในการซื้อโอกาสให้น้องๆได้ไปติดเซมนะครับไม่งั้นก็จะโดน Official กลั่นแกล้งแบบนี้อีกนะครับเมมที่ควรจะติดเซมก็ไม่ติดเซมซะงั้นนะครับอีกคนหนึ่งที่จะต้องพูดถึงนะครับก็คือน้องเหมยนั่นแหละเพราะว่าน้องเหมยเนี่ยก็มีโอกาสที่น่าจะติดเซมเหมือนกันถ้าใช้หลักการที่ว่าเรียงตาม GE เพราะว่าน้องเนี่ยก็มีอันดับเรียงจากน้องจริงๆคือน้องเนี่ยก็มาไลฟ์ครับมาไลฟ์บอกความรู้สึกแล้วก็มาอธิบายในลักษณะของการเปรียบเทียบนะครับสรุปง่ายๆก็คือว่า สาเหตุที่ตัวเองไม่ติดเซมเนี่ยอ่ะก็เข้าใจได้เพราะว่า Official เนี่ยเขาน่าจะไปเน้นรุ่นใหม่ๆมากกว่านะครับถ้าให้เทียบกันเนี่ย member หลายๆคนก็มีความสามารถไม่ต่างกันมีความเหมาะสมพอๆกันแต่ Official เนี่ยก็ต้องเลือกขายอะไรที่มีความใหม่กว่ามีความเป็นน้องใหม่มากกว่าคงไม่ผลักดันรุ่นเก่าๆแล้วนะครับเพราะว่าใกล้จะหมดอายุสัญญาแล้วนะเราไปดัน gen ใหม่ดีกว่าประมาณนั้นน้องเหมยก็เข้าใจไม่ได้มีเจตนาจะไปโจมตี member คนไหนในวงนะครับแต่เหมือนพอพูดมาในตอนแรกเนี่ยก็มีแฟนคลับที่ไม่พอใจว่าเออทำไมถึงไปเปรียบเทียบแบบนั้นน้องก็เลยมาโพสต์ชี้แจงในแอป ไอ แอม อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความกระจ่างนะครับคิดว่าสิ่งที่พูดในตอนนั้นนะฮะอาจจะตีความได้ในสองแง่นะครับด้วยความที่เราไม่สามารถที่จะพูดทุกอย่างได้นะครับใจความสำคัญจริงๆอ่ะที่จะบอกไปก็คือว่าไม่อยากให้ทุกคนคิดมากว่าเอ้ยทำไมน้องไม่ติดเซมใช่ไหมคือถ้าไม่พูดอะไรมาเลยเนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็จะไม่เข้าใจแล้วก็ตีความไปต่างๆนานาอยากจะบอกว่ามันมีหลายเหตุผลจริงๆในการเลือกคนคนนึงมาติดเซมทุกคนนะมีความสามารถอยู่แล้วแต่ว่าปัจจัยอื่นๆมันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละคนและตัวเหมยเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไรในการที่ตัวเองไม่ติดเซมครั้งนี้ด้วยอยากจะให้ทุกคนรู้สึกในแบบเดียวกันซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยที่น้องไม่ติดเซมนะฮะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเส้นทางมันไม่ได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้เราต้องเดินต่อไปนะฮะก็เดินกันไปจนสุดสิ้นทางเลยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ senbatsu ทั้งสิบสองคนด้วยนะครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วแล้วก็เซอร์ไพรส์ไปหมดจริงๆสู้ๆนะครับก็ขอให้เข้าใจว่าน้องเหมยเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่ตัวเองไม่ติดเซมนะก็แค่มาชี้แจงเฉยๆว่าแบบมันน่าจะมีเหตุผลหลายๆอย่างแหละที่เป็นปัจจัยในการคัดเลือกคนมาติดเซมนะครับและจากการประกาศเซมในซิงเกิลที่เจ็ดนะครับทำให้ตอนนี้ member ที่ติดเซมต่อเนื่องตั้งแต่ซิงเกิลที่หนึ่งนะครับอันนี้คือเรานับที่เป็นเพลงหลักนะฮะเรานับมาต่อเนื่องเลยตั้งแต่ซิงหนึ่งจนมาถึงปัจจุบันหลังจากที่ออมได้ประกาศจบการศึกษาไปแล้วก็ต้องตัดออกไปนะครับจากที่ติดเซมประจำเนี่ยหกคนใช่ไหมก็จะเหลือห้าคน ห้า คนที่ติดเซมต่อเนื่องมาตั้งแต่ซิงเกิลหนึ่งรวมในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นเก้าเพลงใช่ไหมก็จะมีฟอร์จูนคานิงมามิงพันสิตาครับนะก็จะเหลือห้าคนแล้วและมี member ที่หลุดเซมจากเพลงที่แล้วนะครับ member ที่หลุดเซมเพลง Lip Gloss นะก็แน่นอนว่ามีหลายคนเพราะว่าจำนวนเซมลดลงด้วยถ้าไม่นับออมนะครับประกาศจบการศึกษาไปแล้วนะฮะคนที่หลุดเซมจากเพลงที่แล้วก็จะมีด้วยกันสี่คนก็จะมีเหมยครับอิซิลินะปิงและนีน่าครับผมส่วนคนที่กลับมาติดเซมนะครับคือเพลงที่แล้วไม่ติดแล้วเพลงนี้เนี่ยกลับมาติดเซมนะครับหลุดเซมเพลง Lip Gloss แต่ว่ากลับมาติดเซมในเพลง Love Trip นะฮะก็คือน้องนีนี่คนเดียวและการที่น้องไม่ติดเซมในครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุสุดวิสัยด้วยนะครับไม่ได้มาจากเรื่องที่ว่าเฮ้ยน้องไม่มีความนิยมหรือไม่เก่งหรือเปล่านะครับมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆบวกเลขดูนะฮะ senbatsu เพลง Lip Gloss มีสิบหกคนใช่ไหมลบไปห้าคนก็คือลบออมออกไปลบเหมยลีนะปิงนีน่าที่ไม่ติดนะฮะก็จะเป็นสิบเอ็ดคนแล้วก็เพิ่มอีกคนนึงก็คือน้องนีนี่เนี่ยเพิ่มกลับมาอีกหนึ่งคนสิบเอ็ดบวกหนึ่งก็เป็นสิบสองคนและด้วยความที่ว่า member ที่กลับมาติดเซมเนี่ยมีคนเดียวแต่ว่า senbatsu มีสิบสองคนนั่นก็หมายความว่าซิงเกิลที่เจ็ดเนี่ยมี senbatsu ชุดเดิมมากถึงสิบเอ็ดคนกันเลยทีเดียวรายชื่อก็ตาม วี ที อาร์ ที่ประกาศนั่นแหละและ member รุ่นที่สองอีกสามคนที่ยังคงไม่ติดเซมเพลงหลักก็นั่นแหละครับเอมม่าจีน่าพระแพง ยังคงไม่ได้รับโอกาสในการติดเซมเพลงหลักนะครับ ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่า CGM48 เนี่ยเขาแบ่ง tier ในรุ่น สอง ออกเป็น สอง tier นะครับ แบบชัดเจนมากด้วย tier หนึ่งก็คือ member ที่มีความสามารถและมีความนิยมสูงนะครับ ก็คือจริงจริงลูกเกดและนานานะครับ member ในกลุ่ม tier สองก็จะเป็นเอมมาจินน่าพระแพงนี่แหละ ก็ต้องตามดูกันต่อว่าในซิงเกิลต่อไปในผลงานหน้าๆเนี่ยน้องเอมมาจีน่าและพระแพงเนี่ยจะมีโอกาสมาติดเซมเพลงหลักบ้างไหมนะคือถ้าไม่ติดเซมเพลงหลักสักทีเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะรับมาทำไมเหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็ต้องรอดูครับว่าซิงเกิลที่ เจ็ด Love Trip นะฮะที่มีการลด senbatsu เหลือ สิบสอง คนเนี่ยมันจะ work หรือเปล่านะฮะถ้าไม่ work ก็ต้องเปลี่ยนกลับไปเป็น สิบหก คนเหมือนเดิมนั่นแหละจะ work หรือเปล่าไม่รู้นะฮะคือตอนนี้เนี่ยแฟนคลับ ซี จี เอ็ม บางส่วนก็เริ่มออกตัวกันแล้วว่าจะเลิกสนับสนุน CGM48 นะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งที่ผมไปเจอมานะครับ ไปอ่านเจอมาแล้วก็แฟนคลับบางคนที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเขาแบบส่วนตัวนะครับทำให้รับรู้ว่า feedback สำหรับซิงเกิลที่ เจ็ด เนี่ยคือเป็น feedback ที่ไม่ดีเลยนะฮะเมื่อเทียบกับผลงานที่ผ่านๆมา แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะฮะเราก็ควรจะรอผลงานจริงออกมาก่อน ว่าจะทำออกมาดีไหมที่ว่าเป็นการเน้นศักยภาพนะฮะเป็นการทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็เลือกคนที่พร้อมจริงๆมาติดเซมเนี่ยผลงานจะออกมาดีขนาดไหนเมื่อเทียบกับผลงานก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ต้องมาดูฝั่ง BNK ด้วยว่าจะเอายังไงนะฮะจะลด senbatsu ตามหรือเปล่านะฮะซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าจะทำแบบนั้นเนี่ยถือว่าไม่เหมาะสมเลย เพราะว่า member ฝั่ง BNK เนี่ยเรามีเยอะกว่า คือมันไม่มีเหตุจำเป็นอะไรเลยที่จะต้องไปลด senbatsu นะฮะจริงๆควรจะเพิ่มด้วยซ้ำน้องๆ แต่ละคนจะได้มีโอกาสมากขึ้น สมาชิกฝั่ง BNK เนี่ยก็มีตั้ง สี่สิบ คนในขณะที่ ซี จี เอ็ม เนี่ยตอนนี้มี ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีใครประกาศจบการศึกษาต่อหรือเปล่านะฮะรับ ซี จี เอ็ม รุ่น สาม มาก็ไม่รู้จะรับกี่คน ซึ่งเดาว่าน่าจะน้อยเหมือนเดิมนั่นแหละ รับรุ่น สาม เข้ามาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการตัดโอกาสหรือเปล่า หรือว่าจะมีการผลักดันรุ่นใหม่ๆอีกหรือเปล่านะฮะอาจจะดันรุ่น สาม ต่อเลย อันนี้ก็ไม่ทราบนะฮะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับการประกาศซิงเกิลที่ เจ็ด ของ CGM48 นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ